ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้ อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึง
โอเคครับ เพราะว่าทำทำให้เรารู้ว่าเราสามารถร้องได้จริงๆ คือคือเอาตรงเราไม่เคยเข้ามาในห้องซ้อมในการประกวดอย่างนี้นะฮะผมมองว่ามันเปิดโอกาสให้หลายๆคนในในในเครือ เอส เอ็ม จี ครับ ใช่ ไม่มีครับ <laughs> ก็ก็จริงๆก็เหมือนมาในในวันนี้นะฮะ ก็ซ้อมวันหนึ่งก็ค่อนข้างเยอะวันคือให้เวลาในการซ้อมนี่คือวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง ไม่อยากขิงครับ อยากให้กำลังใจกันว่าก็สู้ๆครับทุกคนก็ทุกคนมาวันนี้ได้ร่วมสนุกได้เจอกันในเครือ เอส เอ็ม จี ไม่รู้จะขอไงไม่เคยขอไม่เคยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคะแนน Popular Vote นี้ก็ถ้าชอบกันถ้าได้ฟังคลิปเสียงกันแล้วก็ถ้าถ้าชอบก็รบกวนโหวตให้ผมด้วยนะครับ อยากขอบคุณคนที่แนะนำผมให้มาที่นี่แหละครับ ก็ก็ไม่รู้ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ ครับ ก็ถ้าใครโหวตผมแล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับตื่นเต้นมากฮะสามคำ SMG Singing Contest เย้
ฉันมีเพียงเธอ
สองพันยี่สิบสาม ใครๆก็ร้องได้ Brought to you by Siam Motors Group.